สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมกันอีก เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ลุงบุญจะพาเพื่อนๆมาชม สวนมะละกอกันอีกครั้งครับ วันนี้จะพามา ดูการ ถากหญ้าที่โคนมะละกอครับ มาดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็ได้ทำการถากหญ้า ที่โคนมะละกอ นี่ครับ ก็ ทำการถากด้วย ด้วยจอบนี่แหละครับ แต่ก็ เป็นการถากแบบ เบาๆนะครับ นี่ครับถากแบบนี้ครับคลูดคลูดแค่เบาๆ เอาแต่ด้านบน เพราะว่าถ้าเราทำแรงเกินไปอาจจะโดนรากของเขานี่ครับเห็นไหมครับ รากเขาก็จะเยอะออกมา ก็ต้องระวังครับใกล้ๆโคนนี้ต้องใช้มือถอนเอานะครับ ส่วนออกห่างๆก็ใช้จอบเบาๆนะครับ นี่ครับลุงบุญก็ได้ทำการถาก ไปเรื่อยๆก็ได้ สามสี่ร่องแล้วล่ะครับ นี่ครับก็ ปลูกเองทำเอง นี่แหละครับมะละกอแบบชีวภาพ ก็ต้องดูแลกันแบบใกล้ชิด ปลูกมะละกอก็เหมือนดูแลเด็กเล็กนั่นแหละครับ เช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาอ่อนแอ หาก ปล่อยให้ราก หรือว่าเนี่ยครับโคนของเขาเนี่ยครับ มีหญ้าปกปิด มากเกินไป ในช่วง นี้ก็จะเข้าเดือนสิบเอ็ดครับ น้ำก็เริ่มนองครับ เมื่อน้ำเริ่มนอง มะละกอลุงบุญนี่แหละครับ หรือว่ามะละกอของใครก็แล้วแต่ครับ จะ มีน้ำฝนซึ่งตกลงมาจากยอด ก็ก็จะไหลผ่านลงมาตามโคนตามต้น ลงมาอยู่ที่โคนมะละกอทำให้โคนมะละกอของเราเนี่ยครับ มีความชื้นสูงนะครับในช่วงฤดูฝน ถ้าไม่มีแสงแดด นั่นก็หมายถึงว่าเป็นที่อาศัยของเชื้อราอย่างแน่นอนครับ ถึงเราจะมี ยาไว้ป้องกันโรคโคนเน่า ก็คงจะไม่อยู่แล้วครับ เพราะว่าความชื้นในเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองน้ำนองเนี่ย ความชื้นจะเยอะแสงแดดจะไม่มี อาจจะทำให้มะละกอของเราเนี่ยครับ เกิดภาวะ ของโรคโคนเน่าได้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เอ็นต้น นี่ครับ ตอนนี้ก็เอ็นต้นไว้ รากก็มาอยู่ด้านบน ลุงบุญก็จะทำการถากทุกต้นแหละครับก็จะถากไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ได้ไปสามร่องใหญ่ๆแล้วครับนู่นครับก็สวยงามอยู่ครับ ก็ถากไปเรื่อยๆ ทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป นี่ครับ การปลูกมะละกอก็ เป็นดังที่ลุงบุญบอกนั่นแหละครับ ก็ เหมือนกับดูแลเด็กอ่อนนั่นแหละครับ พอลูกของเขาก็เดี๋ยวก็ติด เพลี้ยไฟเพลี้ยไฟไรแดง รากก็ อาจเป็นโรคโคนเน่าอาจจะมีมด มาทำรัง ทำให้ รากเขาติดเชื้อเน่าเปื่อยก็ต้องเฝ้ากัน แบบนี้ไปเรื่อยๆแหละครับดูแลกันไป การเอาใจใส่เนี่ยครับ เป็นสำคัญมากๆครับ การเอาใจใส่เป็นสำคัญ ในการปลูกมะละกอ ก็ ไม่เพียงแต่ ใส่ปุ๋ย ต้องใส่ใจด้วยครับอย่างที่ลุงบุญเคยทำคลิปบอกเอาไว้ครับ ใส่ใจเป็นสำคัญเลยครับในการทำมะละกอครับ ครับเพื่อนๆว่าจริงหรือไม่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ เพื่อนๆว่าจริงหรือไม่ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับลุงบุญยินดี รับฟังคำติชม ทุกคอมเมนต์ครับ อาจจะตอบ ได้ทุกคอมเมนต์หรือไม่ทุกคอมเมนต์ นั่นก็ บางคอมเมนต์ก็อาจจะตอบช้า เพราะว่าอาจจะติดภาระ กิจในท้องร่องเนี่ยแหละครับ บางครั้งก็ กว่าจะได้ดูคอมเมนต์ของเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ก็ อาจจะผ่านไปสักสองสามวันบางครั้งก็อาจจะตอบซ้ำ ข้อมูล นี่แหละครับ ก็อย่างไรก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ก็แล้วกันครับ ครับคลิปนี้ก็ คิดว่า เป็นเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆที่ลุงบุญ ได้นำมาแชร์ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ผู้ปลูกมะละกอแบบบ้านๆแบบลุงบุญนี่แหละครับ ได้มีความรู้กัน เล็กๆน้อยๆลุงบุญก็มิได้เก่ง ด้าน วิชาการเท่าไหร่หรอกครับ แต่อาศัยประสบการณ์ของ เกษตรกร ลูกชาวไร่ชาวนาชาวสวนนี่แหละครับ ก็ มาปรับ ในการใช้ ในสิ่งต่างๆเนี่ยครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้เกร็ดความรู้กัน ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ คอยเป็นกำลังใจให้กำลังใจ ต่อกันก็แล้วกันนะครับ ก็ ต้องขอกำลังแรงใจเพื่อนๆกันไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ลุงบุญจึงมาเปิดช่อง YouTube เพื่อ อขอคอมเมนต์ขอคำแนะนำจากเพื่อนๆ เอฟ ซี และก็ เผยเกร็ดดีๆที่ลุงลุงบุญได้มีความรู้จากการ ศึกษาเรียนรู้มาในชั้น ประถมและมัธยมก็เอามาแชร์กันไป ก็คิดว่าไม่ ได้ประโยชน์มากก็ น้อยก็ต้องมีประโยชน์ นะครับ นี่แหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงบุญก็คงจะมีสาระ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ต้องขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน นะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา ดังพรที่เคยให้ไปทุกคลิปนั่นแหละครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอ ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบุญ ครับ ท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ